สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้จะมารีวิวที่ดินใกล้ทะเลนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ตามโฉนด 1 ไร่ ราคาขายเพียง 750,000 บาทค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ซื้อได้ทั้งสดและแบ่งชำระเป็นงวดได้นะคะ แบ่งจ่าย 12 งวด แล้วก็ 30 งวดได้นะคะ รายการผ่อนจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ 40 เมตรคูณ 40 เมตร ติดถนนคอนกรีตน้ำไฟครบค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ อากาศดีค่ะ ที่ดินนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ หรือจะทำบ้านสวน ซื้อเก็งกำไร ซื้อเป็นมรดกให้ลูกหลานนะคะ ตรงนี้ห่างจาก The Tree Coffee House ห่างจากร้านสะดวกซื้อเพียง 5 นาทีนะคะ จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเพียง 8 กิโลเมตรค่ะ จากเส้นบายพาส 10 นาทีนะคะ ใกล้สนามกอล์ฟ Lake View Resort Golf and Club นะคะ เพียง 12 นาที จากโครงการช่างหัวมัน วัดห้วยมงคล หาดชะอำเพียง 20 นาทีนะคะ จะไปหาดหัวหินก็ใช้เวลา 30 นาที จากกรุงเทพก็ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงนะคะ ค่ะ รายละเอียดจะวางให้ใต้คลิปนะคะ หรือจะโทรสอบถามเบอร์สานะคะ 0910096124 สาค่ะ เบอร์นี้แอดไลน์แล้วทักมาขอรายละเอียดได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาดีๆทำเลดีทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ